นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
แทนบริกอิฐก่อผนังคุณภาพสูง ผลิตโดยคนไทย เพื่อคนไทย ในราคายุติธรรม แทนบริกอิฐก่อผนังคุณภาพสูง มีความแข็งแกร่ง ทนทานเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการก่อผนังได้รับการทดสอบและรับรองคุณภาพจากสถาบันกลาง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ได้รับการยอมรับที่มีคุณภาพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบจนถึงกรรมวิธีขึ้นรูปอัดแรง ด้วยเครื่องจักรไฮดรอลิกกำลังสูง จัดเก็บเป็นระเบียบเพื่อตรวจสอบมาตรฐานก่อนจัดจำหน่าย แทนบริกมีขนาด 30 คูณ 15 คูณ 7 เซนติเมตร น้ำหนัก 5 กิโลกรัมต่อ 1 ก้อน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
มีขนาดเท่ากับอิฐมอญประมาณ 8 ก้อน และมีคุณสมบัติเหนือกว่าอิฐทั่วไปดังต่อไปนี้ ทนไฟได้นานถึง 4 ชั่วโมง กันเสียงได้มากกว่า 43 STC สามารถรับกำลังอัดได้ประมาณ 12 ตันต่อ 1 ก้อน เมื่อเปรียบเทียบกับอิฐมอญประหยัดปูนก่อปูนฉาบ นอกจากนี้แทนบริกยังมีเนื้อสัมผัสที่หยาบทำให้ยึดเกาะการก่อฉาบได้เป็นอย่างดี ช่วยลดปัญหาการแตกร้าวของผนัง อีกทั้งยังมีขนาดมาตรฐานเท่ากันทุกก้อน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ก่อง่าย ก่อเร็ว ฉาบง่ายกว่าเดิม ทำงานรวดเร็วและแข็งแรง ต้องแทนบริกอิฐก่อผนังคุณภาพสูง ห้างหุ้นส่วนจำกัดแทนอิฐได้ลิขสิทธิ์จากบริษัทแทนโปรดักต์จำกัดมาผลิตที่ปราจีนบุรี เจ้าแรกและเจ้าเดียวในปราจีนบุรี แทนบริกอิฐก่อผนังคุณภาพสูง มาตรฐานระดับอาเซียนสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดแทนอิฐตั้งอยู่ที่เลขที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
143 หมู่ 4 ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โทร 094-823-2926 และ 094-871-0817 และ 097-236-8926 อยู่ใกล้ส่งไว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
อยู่ไกลส่งถึง ต้องแทนบริกอิฐก่อผนังคุณภาพสูง มาตรฐานระดับอาเซียน